วิเคราะห์แนวทางต่อยอดธุรกิจผลิตชิ้นส่วนยานยนต์สร้างความได้เปรียบให้อุตสาหกรรมอากาศยานไทย จากมาตรการปิดกั้นพรมแดนทั้งทางบกและทางอากาศส่งผลต่ออุตสาหกรรมอากาศยานทั่วโลกในการผลิตและการซ่อมบำรุงผู้ผลิตและผู้ให้บริการซ่อมบำรุงในระดับโลกล้วนต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์การหยุดชะงักโดยต้องรักษาสภาพคล่องของตนเองไว้ ศักยภาพของอุตสาหกรรมอากาศยานไทยและความเป็นไปได้ของการปรับผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์โดยแผนกวิจัยอุตสาหกรรมสถาบันยานยนต์ได้ชี้ให้เห็นถึงโอกาสที่ซ่อนอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยโดยแสดงให้เห็นถึงด้านที่บอกว่าสถานการณ์ของวิกฤตโรคระบาดที่ชาวโลกเผชิญอยู่ในตอนนี้ก็ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป เพราะเมื่อประชากรโลกได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงความต้องการในการเดินทางทางอากาศย่อมกลับมามากทั้งเพื่อเดินทางท่องเที่ยวและดำเนินธุรกิจต่างๆดังนั้นทางสถาบันยานยนต์จึงต้องการอธิบายให้เห็นภาพการเติบโตและศักยภาพของอุตสาหกรรมนี้ด้วยการนำสถานการณ์ปกติของอุตสาหกรรมอากาศยานก่อนเกิดสถานการณ์โรคระบาดโควิดมาเป็นที่ตั้งเพื่อประเมินความเป็นไปได้ของผู้ประกอบการไทยในเวทีการค้าโลก เจาะลึกถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมอากาศยานไทยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาหลายภาคส่วนประเมินว่าอุตสาหกรรมการขนส่งทางอากาศจะเติบโตอย่างมากปัจจัยหนึ่งมาจากการเติบโตของชนชั้นกลางโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและการดำเนินธุรกิจสายการบินต้นทุนต่ำทำให้ประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในภูมิภาคเอเชียต้องการเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอากาศยานของภูมิภาคโดยเฉพาะด้านการผลิตชิ้นส่วนเพื่อส่งมอบให้ผู้ผลิตเครื่องบินและเพื่อใช้สำหรับการซ่อมบำรุงอากาศยานและใช้เป็นศูนย์ซ่อมในประเทศ ความพร้อมที่กล่าวมานี้เกิดขึ้นได้เพราะอุปทานการเป็นแหล่งผลิตยานยนต์และอุปสงค์ที่ต้องการเป็นศูนย์กลางการบินและซ่อมบำรุงของภูมิภาคที่สนามบินอู่ตะเภาแม้ว่าการบินไทยที่เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการลงทุนได้ยื่นล้มละลายไปนั้นการลงทุนในศูนย์ซ่อมบำรุงหรือ ที จี เอ็ม อาร์ โอ ก็ยังคงเป็นช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้ของแผนฟื้นฟูซึ่งอยู่ระหว่างรอความชัดเจนและจัดหาผู้ร่วมลงทุนรายใหม่หลังจากที่ Airbus ได้ปฏิเสธการร่วมลงทุนไปแล้ว นอกจากนี้สมาคมขนส่งอากาศยานระหว่างประเทศได้คาดการณ์จำนวนผู้โดยสารทางอากาศในประเทศไทยว่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นลำดับที่ เก้า ในตลาดโลกภายในปี สองพันสามสิบ จากลำดับที่ สิบเอ็ด ในปี สองพันสิบเก้า นั่นหมายความว่าความต้องการอากาศยานทั้งในด้านการผลิตและซ่อมบำรุงของไทยจะเติบโตในทิศทางเดียวกัน นิยามของอุตสาหกรรมการบินครอบคลุมตั้งแต่การออกแบบพัฒนาผลิตและใช้งานอากาศยานซึ่งการขนส่งทางอากาศการผลิตอากาศยานและการซ่อมบำรุงล้วนเกี่ยวเนื่องกันเพราะการใช้งานก่อให้เกิดการผลิตและการซ่อมบำรุง ย้อนไปในปี สองพันสิบเก้า ก่อนจะเกิดวิกฤตโควิดในประเทศไทย มีสนามบินทั้งหมด สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ จำแนกเป็นสนามบินภายในประเทศ ยี่สิบเจ็ด แห่ง และสนามบินระหว่างประเทศ สิบเอ็ด แห่ง และผู้ประกอบการสายการบินที่ได้รับใบอนุญาต จากสำนักงานการบินพลเรือนทั้งหมด สี่สิบสาม แห่ง โดยมีจำนวนอากาศยานที่ใช้งานในประเทศกว่า หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ลำ เป็นอากาศยานที่ใช้งานเพื่อการพาณิชย์ สามร้อยเจ็ดสิบ ลำจนมาถึงปี สองพันยี่สิบ ผลกระทบของโควิด สิบเก้า ทำให้จำนวนผู้โดยสารในไตรมาส หนึ่งถึงสาม ลดลงกว่าร้อยละ หกสิบสี่จุดสาม และจำนวนเที่ยวบินลดลงกว่าร้อยละ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ประกอบกับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนอากาศยานในประเทศไทยจำนวนไม่มาก เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอากาศยานมีจำนวนเพียงแค่ สี่สิบแปด รายโดยผู้ที่ได้รับการรับรองระบบคุณภาพ เอ เอส เก้าพันหนึ่งร้อย จำนวน สามสิบสอง ราย และได้รับการส่งเสริมการลงทุน ยี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งผู้ผลิตที่สำคัญคือบริษัท Senior Aerospace Thailand จำกัด และบริษัท ซี ซี เอส Advanced Tech จำกัด และบริษัท Lifetrick Thailand จำกัดเป็นต้นสถาบันการบินพลเรือนยังได้ให้การรับรองหน่วยซ่อมในประเทศไทยทั้งหมด สามสิบสี่ ราย ข้อมูลณเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบ และมีหน่วยงานที่ยังรอการรับรองจากสถาบันการบินพลเรือนอีก ห้า ราย โดยเป็นหน่วยงานที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนเพื่อประกอบกิจการ รวมทั้งสิ้น สามสิบเก้า ราย โดยมีผู้ประกอบการได้รับการรับรองจาก เอฟ ดับเบิลยู เอ สแลช อี เอ เอส เอ จำนวน แปด ราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการจากต่างชาติทว่าเมื่อเกิดการระบาดโควิด สิบเก้า ขึ้น ส่งผลกระทบไปทั่วโลกอย่างมหาศาล โรแลนด์เบอร์เยอร์ได้ประเมินสถานการณ์ภาพรวมของอุตสาหกรรมการซ่อมบำรุงจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ว่าจะอยู่ในสภาวะถดถอย โดยจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะฟื้นตัวเร็วที่สุดในช่วงแค่ปลายปี สองพันยี่สิบสองมาวิเคราะห์ถึงโอกาสของผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่จะปรับตัวเข้าสู่ผู้ผลิตในอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย โดยพื้นฐานแล้วประเทศไทยมีห่วงโซ่อุปทานในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว เพราะมีผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย มากกว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอากาศยานหลายสิบเท่า และมีเทคโนโลยีการผลิตบางอย่างคล้ายคลึงกันดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์จะผันตัวหรือขยายขอบข่ายธุรกิจไปสู่อุตสาหกรรมอากาศยานได้ แต่ทั้งนี้การเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนอากาศยานจำเป็นต้องได้รับการรับรองจากผู้ซื้อกล่าวคือผู้ผลิตต้องทำได้ตามลูกค้ากำหนดด้วย อีกทั้งยังต้องได้รับการรับรองคุณภาพจาก เอ เอส เก้าพันหนึ่งร้อย ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยในการผลิตอีกด้วย ซึ่งสามารถดูความเหมือนความแตกต่างของทั้งสองอุตสาหกรรมได้ เช่น ความเหมือนก็คือโครงสร้างอุตสาหกรรมแบบพีระมิด ผู้ผลิตระดับ โอ อี เอ็ม จะอยู่ด้านบนสุด มีจำนวนน้อยรายกว่าซัพพลายเออร์ ในระดับอื่นๆ ที่มีความสามารถในการผลิตที่หลากหลาย ตั้งแต่ผลิตชิ้นส่วนไปจนถึงระบบเครื่องยนต์ ความแตกต่างความซับซ้อนของผลิตภัณฑ์การผลิตเครื่องบินนั้นซับซ้อนมากกว่า ตั้งแต่แนวคิดในการออกแบบ การได้รับการรับรอง ไปจนถึงการผลิตในเชิงพาณิชย์ โดยระยะเวลามากกว่า เจ็ด ปี ความแตกต่างระดับความละเอียดของชิ้นงาน แม้ว่าชิ้นงานทั้งสองอุตสาหกรรมจะมีทักษะเดียวกัน แต่การผลิตอากาศยานนั้นจำเป็นต้องใช้ความละเอียดมากกว่า เช่นการเชื่อม โครงเครื่องบินมีความละเอียดมากกว่ารถยนต์ หนึ่งร้อย เท่า อย่างไรก็ตามการเพิ่มจำนวนผู้ผลิตชิ้นส่วนอากาศยานโดยพัฒนาผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นั้น จะต้องพิจารณาในสองด้านก็คือ ด้านการผลิต ผู้ประกอบการชิ้นส่วนยานยนต์ไทยมีความชำนาญในกระบวนการการผลิตชิ้นส่วน ที่สามารถจะประยุกต์ใช้ในการผลิตชิ้นส่วนอากาศยานได้ แต่วัสดุคอมโพสิตที่ใช้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ยังต้องใช้ในการผลิตชิ้นส่วนอากาศยานได้ แต่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องได้รับการรับรองในการผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน ซึ่งมีความซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าคือระบบการรับรองคุณภาพในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และชิ้นส่วนอากาศยานนั้นไม่เหมือนกัน และไม่สามารถดำเนินการผลิตในโรงงานเดียวกันได้ จำเป็นต้องแยกสายการผลิตให้ชัดเจน นอกจากนี้การสั่งซื้อสินค้าแต่ละรายของลูกค้าและกำหนดราคาคงที่ตลอดระยะเวลาการซื้อขาย โดยทั่วไปจะใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปี ฉะนั้นผู้ผลิตจำเป็นจะต้องมีความสามารถในการควบคุมต้นทุนในการผลิตให้คงที่ตลอดระยะเวลาที่ทำการผลิตสินค้า ประกอบกับผู้ผลิตตามแบบเท่านั้น ไม่สามารถพัฒนาหรือปรับปรุงแบบอื่นแบบใดได้ ส่วนด้านการตลาด แม้ว่าผู้ประกอบการไทยจะมีศักยภาพในการผลิต แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคหลักของผู้ประกอบการก็คือ การเข้าเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อุปทานการผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน เพราะไม่มีผู้ผลิตในระดับ โอ อี เอ็ม ซึ่งก็ทำให้การเข้าสู่ตลาดของและ tier หนึ่งในไทย ทำให้การเข้าสู่ตลาดของผู้ผลิตระดับ tier สองและ tier สาม ของไทยนั้นเป็นไปได้ยากลำบาก จำเป็นต้องอาศัยกลยุทธ์ทางการตลาดในการหาลูกค้าในต่างประเทศโดยปัจจุบันในไทยมีผู้ผลิตระดับ tier สองเพียงไม่กี่ราย และส่วนใหญ่เป็นบริษัทต่างชาติที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลก และเป็นลูกค้าหลักของผู้ผลิตระดับ tier สาม บทความจากแผนกวิจัยอุตสาหกรรมสถาบันยานยนต์ฉบับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สืบจากข่าวรายงาน